ก็สวัสดีครับผมท่านผู้ติดตามทุกท่านนะครับกับผมสร้างมั่งอีกแล้วนะครับ วันนี้ดำดินนะครับผม <laughs> อยู่ในห้อง Emergency Fire Pump นะครับผม ฝั่งทางหัวเรือนะครับ ไม่ใช่ Emergency เขาเรียกว่าปั๊มน้ำดับเพลิงนี่แหละ แต่ไม่ใช่ระบบ Emergency เนาะเป็นระบบใช้งานทั่วไปนะครับผมสำหรับดับเพลิงแล้วก็ ล้างโซ่สมอนะครับผมที่อยู่บริเวณหัวเรือ แต่เจ้าตัวนี้ห้องตัวนี้เนี่ย มันอยู่ลงมาใต้สุดของท้องเรือเลยนะครับผมพูดง่ายๆเนี่ยใต้พื้นนี้เนี่ย มันก็จะมี ห้องถ่วงเรือเนาะก็เรียกว่าห้องบาลาดหรือห้องน้ำถ่วงเรือนะครับผมหลุดจากห้องบาลาดห้องน้ำถ่วงเรือไปแล้วเนี่ยมันก็จะเป็นน้ำเลยนะครับผมตอนนี้เนี่ยลงมาจากพื้น ดาดฟ้าเรือนะครับผมประมาณ 15 เมตรนะครับผมซึ่งโซนนี้เนี่ย เป็นโซนอันตรายนะครับผมหรือเป็นพื้นที่อับอากาศนั่นเอง การที่จะลงมาตรงนี้ได้เนี่ยต้องมีการตรวจสอบตรวจเช็คต่างๆ มากมายในเรื่องของความปลอดภัยนะครับผมแต่ มีการตรวจเช็คเรียบร้อยนะครับผมพากันลงมาหลายรอบนะครับผมทั้ง ถอดนะครับผมแล้วก็นำมาติดตั้งนะครับผมปั๊มน้ำ2ตัวนั่นเองงานนี้ก็ไม่หมูนะครับผม เนื่องจากมันเป็นอยู่ในพื้นที่ที่ค่อนข้างคับขันนะครับผมเป็นโซนอันตราย ก็การทำงานก็ต้องใช้ความระมัดระวังนะครับผมแล้วก็ผู้ปฏิบัติงานเองต้องเป็นคนที่มีประสบการณ์สูงนะครับผมไม่ใช่ว่าจะเอาใครก็ได้มาทำงานนะครับผมเดี๋ยวผมจะให้ดูบันไดทางลงมานะครับเนี่ยฮะบันไดทางลงไต่กระไดลิงนะฮะกระไดลิงเหล็กนู่นเห็นไหมครับผม นู่นนะครับผม <laughs> โอ้โหไปนู่นอันนู้น นะครับลงมา15 เมตรนะครับผม ก็ไม่ใช่ตื้นๆนะครับผมพูดง่ายๆถ้าเรือลำนี้ทะลุขึ้นมาในห้องนี้น้ำท่วมแน่นอนนะครับผม ก็เอามาให้ดูให้ชมกันนะครับผมสำหรับงานนะครับผมที่อยู่ในเรือนะครับผมพื้นที่ในเรือเนี่ย หลายๆพื้นที่นะครับผมเป็นพื้นที่อันตรายหรือแม้กระทั่ง ดาดฟ้าเรือเองนะครับผมบางครั้งเนี่ยมันก็เป็นพื้นที่อันตรายเหมือนกันโดยเฉพาะเรือบรรทุกน้ำมันเรือแก๊สนะครับผมหรือแม้แต่เรือค้าทั่วไปก็บางสินค้าบางอย่างนะครับผมอาจจะมีการลมควันลมแก๊สลมอะไรต่างๆมานะครับผมมันก็อันตรายเนาะ ก็เอามาฝากกันนะครับผมอยากจะกล่าวให้ บางท่านนะครับผมที่อาจจะมีโอกาสขึ้นไปบนเรือบรรทุกสินค้านะครับผมก็บอกได้เลยว่าเรือบรรทุกสินค้าในทุกซอกทุกมุมนะครับผมเต็มไปด้วยอันตรายถึงชีวิตนะครับผม โดยเฉพาะในเรื่องของสารเคมีสารพิษแล้วก็ ระบบอับอากาศต่างๆนะครับผมก็ ทางที่ดีเนี่ย เวลาขึ้นบนเรือเนาะถ้าหากท่านทั้งหลายมีโอกาสได้ไปเนี่ยไม่ควรที่จะซอกแซกนะครับผม <laughs> แม้กระทั่งเรือโดยสารที่เป็นเรือเฟอร์รี่นะครับผมก็บ้านเราเขาก็มีให้บริการกันอยู่เนาะหลายสายเลยทีเดียวก็ถ้าเรานะครับผมในฐานะเป็นผู้โดยสารนะครับผมก็ไม่ควรจะไปซอกแซกนะครับผมในตัวเรือนะครับเพราะบางพื้นที่มันเป็นพื้นที่ต้องห้ามแต่อาจจะไม่มีป้ายเตือนไม่มีคนมาบอกนะครับผม เกี่ยวกับระบบความปลอดภัยในเรือนี่สำคัญมากๆนะครับแต่ สำหรับเรือที่ขึ้นอู่แล้วเนี่ยทุกพื้นที่นะครับผมถ้าหากมีช่างหรือมีพนักงานมาปฏิบัติงาน ซ่อมบำรุงต่างๆเนี่ยในอู่เนี่ยเขาจะเคลียร์ความปลอดภัยให้เรียบร้อยแล้วครับผมต้องมีการตรวจเช็ควัดอากาศวัดสารเคมีวัดการปนเปื้อนต่างๆนะครับผมแล้วก็มีการโบเขาเรียกโบหรือการระบายอากาศมีการเป่าลมลงมาเปิดพัดลมมาทำให้อากาศหมุนเวียนนะครับผมประมาณนั้นแหละ อันนี้ชั้นล่างสุดเนาะเดี๋ยวจะขึ้นไปชั้น บนนะครับผมของเจ้าส่วนหัวเรือแล้วกันนะ ตามกันมาครับผม เหนื่อยครับผม <laughs> ปีนกันไดขึ้นมาไม่ใช่ตื้นๆนะ ลึกตั้ง15 เมตรนะครับผม เดี๋ยวอันนี้ขึ้นมาด้านบนแล้วนู่นส่องลงไปคืนด้านล่างนะครับผม พูดนะ โอ้ บแมนตื้นๆนะครับผม เล่นเอาหอบแหลกเลย เดี๋ยวเรามาพูดคุยกันในเรื่องของ ตรงนี้นะครับผม ตรงนี้เนี่ยเป็นชั้นที่2นะลงมาข้างล่างนะครับผม ชั้นข้างบนสุดบนหัวเรือนู่นเจ้าตัวนี้ นี่บันไดทางลงนะครับผมประตูนะครับผม เราจะลงมาตรงนี้ตึ๊ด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 มา อันนี้ก็เป็นพวกเครื่องจักรต่างๆนะครับผมในตัวเรือเนาะ เดี๋ยวมาดูเจ้าตัวนี้ก่อน <laughs> เหนื่อยเหนื่อย เจ้าตัวนี้ เขาเรียกว่าปั๊มไฮดรอลิกนะครับผม power pack นะครับผม สำหรับเรือบรรทุกสินค้าลำนี้เป็นเรือน้ำมันเนาะ ใช้ระบบคาร์โก้ปั๊มแบบไฮดรอลิกนะครับผม ก็คือเขามีถังสินค้าทั้งหมด10ถังนะครับ ซ้าย5ถังขวา5ถังนะครับผมเขาจะแบ่งครึ่งกัน แล้วก็ใช้ระบบไฮดรอลิกเนี่ยเป็นตัวขับปั๊มนะครับผม ในการดูดสินค้าออกจากถังขึ้นไป ออกนอกตัวเรือนะครับผมประมาณนั้น แล้วก็เจ้าตัวนี้เนี่ยยังทำหน้าที่เป็น ระบบไฮดรอลิกของขว้านหัวเรือด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูตรงนี้ ไอ้ ทะมึนตะพึนสี่เหลี่ยมเจ้าตรงนี้นะครับนั่นคือยุ้งโซ่สมอนะครับผมยุ้งโซ่สมอตัวนี้เนี่ยลึกลงไปจนถึงชั้นล่างนะครับผมชั้นที่ผมขึ้นมาเมื่อกี้แหละ แต่ทีเนี้ยมันจะมีอุปกรณ์อยู่ชิ้นหนึ่งที่ บางลำมันก็ไม่มีเนาะบางลำมันก็มีนะครับผมเจ้าตัวนี้ เห็นไหมเจ้าตัวนี้เขาเรียกว่า เขาเรียกว่าอะไรเดียว ตัวปลดสลักโซ่สมอฉุกเฉินนะครับผม คำว่าฉุกเฉินของโซ่สมอเนี่ยผมก็ไม่รู้นะว่ามันเป็นกรณีไหนว่าเขาใช้งานยังไงนะครับผมแต่เท่าที่รู้ๆเนี่ยเวลาใช้งานเนี่ยเราจะปลดล็อกตัวนี้ออกนะครับผมปลดล็อกตัวนี้ออกแล้วก็ควงตัวนี้เลยในตำแหน่งที่เรียกว่าขันออกหรือทวนเข็มนาฬิกานั่นเองเพื่อจะดึงสลักที่ล็อกโซ่สมอออกนะครับผม พอเจ้าตัวนี้หลุดไปเนี่ยโซ่สมอทั้งหมดของตัวเรือเนี่ยที่ใช้อยู่ในของฝั่งนี้นะของฝั่งนี้ มันก็จะ หล่นลงไปเลยนะครับผมคือปลดโซ่สมอทิ้งนั่นเองนะครับผม ถ้าท่าน ผมว่าหลายๆท่านอาจจะเคยดูหนังเรื่อง Battleship เนาะ จังหวะที่เขาบอกว่าอะไรนะตัดโซ่สมอทิ้งอ่ะประมาณนั้นมันจะมีอยู่ฉากก่อน ใกล้หนังที่จะจบนะครับผมเขาจะตัดโซ่สมอทิ้งเจ้าตัวนี้แหละครับผมเนี่ยแหละแต่ตัวนี้เนี่ยต้องตัดทิ้งด้วยมือเท่านั้นนะครับผมปลดสลักออกมันมีโซ่สมอซ้ายกับโซ่สมอขวาเนาะฝั่งนี้โซ่สมอซ้ายนะครับผม เจ้าตัวนี้โซ่สมอขวาเห็นไหมเอ่ย เขาจะปลดได้นะครับผมในกรณีที่ฉุกเฉิน <laughs> ประมาณว่าสมมุติว่าเรือทิ้งสมออยู่นะครับผมพายุเข้าประมาณนั้นพายุเข้ารุนแรงมากตุ้งตั้งตุ้งตั้ง ปรากฏว่าไม่สามารถที่จะเอาสมอขึ้นได้นะครับผมแต่ต้องนำเรือออกแล้วประมาณนั้นออกจากบริเวณที่เกิดพายุนะครับผมเพราะว่าถ้าเรือจอดเนี่ย มันสุ่มเสี่ยงเนาะเวลาคลื่นลมมันแรงๆเนี่ยมันจะโยกเยกโยกเยกสุ่มเสี่ยงว่าเรือจะจมนะครับเพื่อที่จะป้องกันไม่ให้เรือเนี่ย โยกเยกหรือตะแคงตามคลื่นนะครับผมต้องทำการสตาร์ทเครื่องจักรใหญ่แล้วก็หันหัวเรือเนี่ยสู้กับคลื่นนะครับผมนั่นเองเนาะเวลาเกิดคลื่นลมมาแล้วเราไม่สามารถที่จะเอาสมอขึ้นได้นะครับผมเขาก็จะปลดเจ้าตัวนี้แหละ สลักตรงนี้ออกทิ้งไปเลยนะครับทิ้งทั้งโซ่ทิ้งทั้งสมอเลยแล้วก็เอาเรือออกนะครับผมเพื่อที่จะไปสู้กับพายุนะครับผม <laughs> ประมาณนั้นแหละนะครับผม อันนี้ก็ถังน้ำมันเขาเรียกว่า Windlass Oil Tank นะครับผมเป็นน้ำมันไฮดรอลิกเนาะ น้ำมันไฮดรอลิกสำหรับขับปั๊ม เขาเรียกว่าปั๊มไฮดรอลิกของกว้านหัวเรือนะครับผมเจ้าตัวนี้ก็เป็น store หัวเรือนะครับผม ก็เป็นพื้นที่อันตรายพื้นที่หนึ่งนะครับผมเป็นพื้นที่อับอากาศเนาะแถวๆนี้ โอ้ตอนนี้เหม็นสีมากนะครับผมเหม็นมากเลยเพราะว่าสีเรือเนี่ย เป็นสีที่มีคุณสมบัติทางเคมีค่อนข้างสูงนะครับผม เพราะเรือลำนี้เขาทำสีเนาะอันนี้ก็เป็นพื้นที่บริเวณเก็บของของเขานะครับผมแต่ตอนนี้ยังเกะกะอยู่นะครับยังไม่ได้มีการจัดระเบียบ เจ้าห้องนี้ ห้องนี้ก็ลึกพอๆกับห้องที่ผม พาชมครั้งแรกตอนต้นคลิปนะครับนู่นลงไปเหมือนกันนะครับผมแต่เป็นคนละพื้นที่คนละห้องกันนะคนละฝั่งเจ้าตัวนี้ ข้างล่างเขาจะเป็นมีมอเตอร์ตัวหนึ่งเขาเรียกว่าใช้สำหรับขับ bow thruster bow thruster คืออะไร ก็คือใบจักรหัวเรือนะครับผม หลายๆลำก็จะมีนะครับผมใบจักรหัวเรือหลายๆลำก็ไม่มีนะครับผม <laughs> bow thruster เนี่ยเขาเอาไว้ช่วยพยุงหัวเรือนั่นเองนะครับผมช่วยควบคุมทิศทางของหัวเรือนะครับผมแต่มันจะมีอยู่2ระบบที่เขาใช้กันครับผมก็คือใช้ไฟฟ้านั่นก็คือใช้มอเตอร์เป็นเครื่องต้นกำลังเนาะแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นระบบไฮดรอลิกก็คือใช้ มอเตอร์ไฮดรอลิกนะครับผมเป็นตัวไปขับ ตัวใบจักรหัวเรือนะครับผมแต่ผมจะไม่ลงไปนะแต่ว่าเคยมีคนลงไปแล้วล่ะแต่เนื่องด้วยผมมาคนเดียวนะครับผมซึ่งการอยู่คนเดียวเนี่ยกับพื้นที่อันตรายนะครับผมพื้นที่เสี่ยงภัยเนาะ มันไม่เหมาะนะครับผม <coughs> โอ้ กลิ่นสีเข้าคอ <laughs> เดี๋ยวขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะครับผมขอจบคลิปก่อนโอ้มันเป็นพื้นที่อันตรายมากๆนะครับผมโดยเฉพาะช่วงที่กำลังทำการซ่อมทำอยู่นะเห็นไหมเอ่ยเนี่ยท่อระบายอากาศนะครับผมมีการเป่าพัดลมลงไปในถังนะครับผม เพื่อที่จะ standby ให้กับช่างหรือ พนักงานทำงานอื่นๆนะไม่ว่าจะเป็นช่างสีช่างท่อช่างเหล็กช่างเชื่อมต่างๆนะครับผม standby รอที่จะให้เขาลงไปทำงานกันนะครับผม อ่ะก็จบคลิปแค่นี้กันแล้วครับบ๊ายบายนะครับผมอย่าลืมนะครับถ้าท่านที่มีโอกาสขึ้นไปบนเรือนะครับผมต่างๆก็อย่าทำตัวเป็นนักสืบสวนนะครับผมสงสัยนะนู้นช่องนี้ช่องนั้นประตูนั้นประตูนี้อย่านะครับผมเพราะว่าทุกที่นะครับผมเต็มไปด้วยอันตรายมากมายนะครับผมที่เรามองไม่เห็นแล้วก็คาดไม่ถึงนะครับผมเอาประมาณนี้แหละนะครับผมโชคดีทุกท่านนะครับผมบ๊ายบายครับ เดี๋ยวผมขึ้นไปพักก่อน <coughs> โอ้โห เหม็นสิ